สวัสดีครับ ผมปุ๊กปิยะ จาก Uno Realty Service และ Realty One Estate วันนี้ผมมีโครงการทาวน์โฮมราคาสุดพิเศษมานำเสนอครับ เป็นโครงการทาวน์โฮม 2 ชั้น ใกล้บึงหัวทะเล บนที่ดิน 32 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยกว่า 150 ตารางเมตร หน้ากว้าง 6.5 เมตร ในราคาสุดพิเศษเพียง 2.29 ล้านบาทเท่านั้น ราคาคุ้มค่าสุดๆ กับพื้นที่กว้างขนาดนี้ ในการเดินทางสะดวกสบาย ลงจากสะพานข้ามทางรถไฟหัวทะเลประมาณ 1 กิโลเมตร จะเจอทางเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเพชรมาตุคา 9 ไปประมาณ 800 เมตร ก็จะเจอกับโครงการ จุดสังเกตก่อนเข้าซอยนะครับ ก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่น และระหว่างทางนะครับ ก็จะมีโรงแรมมิกและสนามไดกอล์ฟ ตรงข้ามกับโครงการจะมีร้านอาหารระเบียงเคียงน้ำ สำหรับทาวน์โฮม 2 ชั้นนี้จะประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขก ห้องรับประทานอาหาร ห้องครัว ห้องเก็บของ ส่วนพื้นที่ด้านหน้านะครับ ก็จะสามารถจอดรถได้ประมาณ 2 คัน บริเวณด้านหลังก็จะสามารถทำเป็นพื้นที่ซักล้างได้นะครับ โครงการจะมีระบบความปลอดภัยในการเข้าออกโครงการโดยใช้ระบบคีย์การ์ด สำหรับผู้ที่สนใจสอบถามหรือนัดชมบ้านนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0949878999 หรือแอดไลน์ ID ปิยะ_ปุ๊ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สามารถติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ อสังหาริมทรัพย์ใหม่ๆ ได้ทางเว็บไซต์ unorealtyservice.com และเพจ Facebook Uno Realty Service สำหรับคลิปนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อน ขอบคุณครับ